วันนี้เรามาทำ Korean ค่ะ วันนี้มีแขกรับเชิญค่ะ ชื่อว่าคุณส้มนะคะ คุณส้มส้มค่ะ อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินอะไรกันคะ
นั่งไว้ตรงนี้เลยกินปิ้งย่างเกาหลีค่ะ
ปิ้งย่างเกาหลีนะจ๊ะ โอเคจ้ะวันนี้เราจะเป็นแบบ
Trip up the water, I can see the model.
ยูทูบ เบอร์หน้าใหม่ที่รีวิวการ
Dream to the bottom, life with all the trouble.
กิน ดูจากหุ่นพวกเราแล้วนะคะหน้าก็ไม่
Everything I do is up like a shadow.
ได้แต่งค่ะ ไม่เป็นไร ค่ะ
There are no peers on the world for my troubles.
อ่า เรามา
Maybe it's
มาชมกันขอโทษค่ะ
I need you back, you too. If you come back, I'll run loose.
นี่ จ้า
What you did to my look at me.
ว้า
I miss you every day I to decide to live.
ว
We're together forever like I used to believe.
มี น้ำจิ้มด้วยนะจ๊ะ น้ำจิ้มมีหลาย แบบจ้าคุณส้ม
Lord, give you all the time what I didn't give.
โอ้โหมีการหั่น
As a people like my motherfucking deal.
ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
Nan Wannawat ค่ะ
น่านวรรณวัตรรีสอร์ทนะจ๊ะ เป็นรีสอร์ทของว่านเองจ้า ทุกคนก็จะติดตามนะจ๊ะ Nan Wannawat รีสอร์ทจ้ะ ตอนนี้ตายแล้วรู้สึกเหมือนจะไม่ไหม้ยังไงไม่รู้
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่ไหม้นะคะ ไม่ใช่ค่ะ กระทะค่ะ มันตุ่มต่อมตุ่มต่อมค่ะ
เออ
ตอนนี้เราอยู่ที่รีสอร์ทนะจ๊ะ เรา work from resort จ้า อ่า
เนี่ยน้ำมันมัน
เราจะดูว่าใครจะกินกันอย่างอร่อยๆยังไง ขออนุญาตเอาน้ำจิ้ม
คุณว่านบอกว่าคุณว่านจะเป็น ยูทูบเบอร์สายกินหน้าใหม่
ได้เลย เรากินอย่างอร่อย เราต้องไปซื้อไมค์เพิ่มกันนะคะ
จะได้มีเสียงกรุบกรับอย่าง
When you come, I give up. In the end, we break up.
เงี้ยเหรอ
ใช่ ถูกต้อง
I never thought about that you let me give up. All the good memories are going to the end up.
อะไรอ่ะ
Finally, I had no choice but to shut up.
จิ้มอืม
Baby, you know I miss so much, even I can sleep.
ทีนี้เรา ไม่ต้องรู้
I remember promising to take you on the trip.
จริงเหรอ
This was really hard to live. I'm weak.
โอเค
This heavy feels like I'm being tortured, being raped. Love each other so much, why should we part?
แล้วก็เราจะมีเปิดเพลงกับนำกำนำ สไตล์นะคะ
Doing something to love you, that's worse.
เอ๊ะ แล้วมันมีน้ำจิ้ม
All the things are bullshit, just you can say my heart.
แจ่วนี่ด้วย
I still remember your lovely face, celebrate my birth.
เอาพ่อเชิญค่ะเชิญเลยค่ะ
พ่อ
พ่อเชิญเลยค่ะ มาเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะพ่อ มาเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะมีแขกพิเศษนะคะ เป็นหนุ่มวัยรุ่นอายุ เจ็ดสิบสาม ปีค่ะ ชื่อว่าคุณอารามค่ะ เป็นเอ่อเจ้าของพื้นที่ที่นี่เองค่ะ อ่า ไม่ต้องกลัวเขินนะคะ เชิญเข้ามาได้เลยค่ะพ่อ นี่คือเรากินได้เลยใช่ไหมคะ
สุกหรือยังทำไมไฟมันดับไปแล้วอะต้องเปิดเบอร์สามเปล่า
Yeah, that's right. Okay.
ถ้าสุกก็คือกินได้
เราจะรีวิวกันไปเรื่อยๆนะคะ
พ่อมาค่ะ
พ่อค่ะเชิญเลยค่ะ
ให้พ่อนั่งตรงไหน
ก่อนเลย
พ่อเชิญนั่งฝั่งด้านข้างเลยค่ะ
ไปไปเลย ยังไม่หิว
ทำไมยังไม่หิวคะ พ่อมาดูกล้องสิคะ มา say hello say
เออ
say hello อันนี้อัดไว้ก่อนค่ะ อ่า อีกหน่อยจะเป็นสายกินนะคะ นี่ค่ะกล้องนี่ค่ะ
ว่านบอกว่าจะเปลี่ยนเป็นยูทูบเบอร์สายกิน
มานี่ค่ะพ่อคะ อันนี้ค่ะ ผู้ปลูกข้าวโพดราชินีทับทิมสยามค่ะ
เอากุญแจรถยนต์ให้พ่อหน่อยพ่อจะไปรถคันนั้นพระไม่ติด
อ๋อ เอาของลูกใช่ไหมโอเคได้เลย อันนี้กินไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยทำทุกอย่างค่ะ เป็น reception
เขาเรียก multi
Quick up the quarter, I can see the
เต้น
Multitask multitask
model. Dream to my bottom, life and all the trouble. Everything I did to you, that's I'm just like a shadow. There are no peers, only motherfucking camels. Live without you, what can I do? I know you regret, maybe me too.
พ่อเดี๋ยวมากินนะคะ
If you come back, I'll run loose. Put your name to my new
เชิญมาพัก
ร้อยค่ะ
tattoo.
ได้นะคะที่น่านวรรณ
I miss you every day until you decide to leave.
วัฒน์รีสอร์ทค่ะเดี๋ยวลิงก์จะอยู่ ทางด้านล่างนะคะ
We're together forever like I used to believe. Love to you all the time, what I didn't give.
Work from home ได้ค่ะเอ้ย work from resort ได้ค่ะ
As a river, you love not the fucking deal.
วันนี้หน้าจะไม่ แน่นเท่าไหร่นะจ๊ะแต่เห็นคลิปแล้วแบบว่า
ตัวแน่นมาก หน้าไม่แน่นแต่ตัวแน่นมาก
คือแบบอยาก รีวิวอาหารส่งอาหารมาได้เลยจ้ะเดี๋ยวเรารีวิวให้อย่างอร่อยอร่อยทุกคนจะบอกว่าเมื่อก่อนว่าตอนว่าอยู่เบแบหรือว่าอยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ที่ไหนอย่างนี้เนาะเขาจะบอกว่าเราอ่ะเป็นคนกินอร่อยมากส้มรีบๆหน่อยได้ไหมหิวเป็นคนที่แบบเร็วแล้วก็ต้องการความรวดเร็วกิมจิค่ะตอนแรกหมอโก้บอกว่าเอ่อน้องว่าช่วยทำกิมจิหน่อยหนึ่งร้อยกิโลเดี๋ยวสั่งโรงงานนะใครมีบอกได้นะคะเดี๋ยวจะได้หาออเดอร์ให้ให้โรงงานทำจะขายกิมจิจ้ะ
โอ้
If you come and give up, in the end we break up.
อื ม โอ เคกินได้
I never try to run with you,
หรือยังคะคุณส้ม
กินได้เลยค่ะ
never give up.
กินได้เลยเหรอคะวิธี
All the good memories are going to the end up.
การทำ ยังไง คะ
Finally, I had no choice but to shut up.
คุณส้ม สาธิตหน่อยค่ะ
Baby, you know I miss so much even I can sleep.
เกาหลี เคยไปมาแล้วกี่รอบคะ
I remember first you picture on the trip.
ประมาณ สามรอบค่ะ
ว้าวสาม
It's really hard to leave.
รอบเลยสั่งเคย ไป
I'm weak. It's heavy pain like I'm being tortured, being weak.
สองรอบเองนะ Say hello 안 녕 안 세 요
Love each other so much, why should we part? Doing some to us, that's worse.
เอ่อยูเรียพี่เงินนะจ๊ะ แล้วก็คุณนิ
I just see some bullshit just you can see my heart.
กจ้ะ กินยังไงคะ
I still remember your lovely face, celebrate my birth.
เอา หมูมา วางบนผัก
จ้ะหมูวางบนผัก
แล้วก็วางเครื่องเคียงเอ่ยๆใดๆแล้วก็กินค่ะ
เครื่องเคียงเอ่ยเอ่ยใดๆมีพริกด้วยนะจ๊ะ
วางไปค่ะกิมจิค่ะเอยเอย
โอเคจ้ะ เอ้ยเอ้ยจ้ะนี่จ้า
กินเลยค่ะ
อืม
อืม
ใส่น้ำจิ้มไหมจ๊ะนิดหน่อย
กินค่ะค่ะ
นี่คือคำอันนี้คือคำแค่อันนี้คือคำเล็กนะคะอ๋อ
กินนะคะ
ดีมากค่ะเราทำกันเองที่บ้านก็ได้ใช่ไหม
ใช่
อืม
เพียงแค่มีซอสโคชูจังเท่านั้น
อืมยอดอ่ะอร่อยมาก
ดีไหม
ดีมาก
อืม
อ่ะเนี่ยได้ทานอาหารครบถ้วนนี่เราอยู่ท่ามกลางทุ่งนานะคะแล้วก็สวนยางด้านหลังอืม
โอ้ยฟักทองเธอหั่นแน่นเกินไปจริงๆ
ใช่ใช่สุกแล้วขึ้นเลยโอเค
Quick up the quarter, I can see the model.
เดี๋ยวเรา คำที่สอง และเดี๋ยวเราจะมี
Dream to my bottom, life and all the trouble.
ตอนจบ โก้
Everything I did to you, that's I'm just like a shadow. There are no peers, only motherfucking camels.
เปิดยัง เพราะว่า
Live without you,
มีไมโครเวฟด้วยนะ จ๊ะ
what can I do?
ปิดได้
I know you regret, maybe me too.
จัดไป
If you come back,
คำใหญ่เลยค่ะ
I'll run loose.
เราลืม สาหร่ายนะวันนี้
Put your name to my new tattoo.
อื ม
I miss you every day until you decide to leave. We're together forever like I used to believe. Love to you all the time, what I didn't give.
อื ม
As a river, you love another fucking deal.
ดีมากอ่ะ มีเพลงด้วยนะเราเปิดแบบไม่ดัง พี่ส้มโชว์หน่อยค่ะ อืม สุดยอดเลยค่ะ อร่อยมาก โอเคเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่ ให้ดูนี่ก่อนกิน ว้าว
We could come and give up. In the end we break up. I never thought about that you would let me give up. All the good memories are going to the end up. Finally, I had no choice but to shut up. Baby, you know I miss so much even I can sleep.
นี่ ค่ะ
I remember promising you take you on the trip. This was really hard to too deep. I'm whipped.
น่ากิน มากเลยอ่ะ
This habit feels like I'm being tortured, being whipped. Love each other so much, why should we part?
นี่เรา ทำกินกันที่บ้านนะจ๊ะที่ น่านวรรณวัฒน์รีสอร์ทนะจ๊ะ
Doing something who truly loves you, that's worse. I just some bullshit just you can save my heart. I still remember your lovely face, celebrate my birth.
น่า กินมาก ให้ตอนนี้เราให้ชื่อว่าอะไรคะ ชื่อเมนูอะไรคะ
หมี่ย่างเกาหลี
หมี่ย่างเกาหลี ส้มๆค่ะ หมี่ย่างเกาหลีส้มๆหวานๆค่ะ
เดี๋ยวจะตัก
ตัดค่ะ อืม คือแบบ แน่นอะเนื้อดี อุ้ย
ชอบแบบชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่
ชอบชิ้นใหญ่ค่ะ
ชิ้นใหญ่นะ
คือดีอ่ะ
โอ้ย
นี่เรามา work from resort นะจ๊ะ Nan Wannawat รีสอร์ท เด็ดจ้ะ แล้วก็นี่จ้ะ ผักของเรา แล้วมีกิมจิจ้ะ นี่น่ากินมากจ้ะพี่ส้ม
น่ากินค่ะ